สวัสดีตอนเช้าค่ะเพื่อนๆ สวัสดีเช้าวันจันทร์นะคะ มื้อนี้ท้องฟ้าก็เปิดนะคะ อากาศเย็นสบายนะคะ ตอนเช้า ตื่นเช้าก็เตรียมตัวไปทำงานนะคะ แต่มาส่งแวะมาส่งงานจากสามนาทีก่อน วันนี้อากาศ เย็นสบาย ท้องฟ้าโปร่ง โปร่งใสนะคะ อืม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 เดี๋ยวสิพาไปชมต้นบักม่วง ปลูกต้นบักม่วงไว้ ว่ามันจะได้กินบ่ นี่ค่ะโชคอนันต์เด้อนี่ โชคอนันต์นะคะ ลงดินแล้ว ซื้อต้นละร้อยห้าสิบบาท แพงบ่คะพี่น้อง โชคอนันต์ ลงไว้ต้นหนึ่งแล้วก็ อันนี้มะละกอ กำลังขึ้น นี่ มีต้นขนุนพร้อม ต้นบักมีพร้อมกำลังขึ้นนี่ อยู่ในป่าตะไคร้ นี่อีกต้นหนึ่งนะคะ อันนี้แก้วขมิ้น แก้วขมิ้นปลูกไว้ ต้นหนึ่ง ปลูกเยอะบ่ได้พื้นที่มันหน่อย นะคะ ข้างบ้าน วันนี้อากาศเย็นสบายดี ตื่นขึ้นมาก็ส่งงานสักสามนาทีก่อนนะคะ แล้วก็ไปทำงานค่ะ มีต้นบักยมอยู่หน้าบ้านเด้อพี่น้อง ใบถัดต่ำ แต่คาเนี่ยมีอยู่สุมุม กำลังขึ้น นี่ตะไคร้หอมนะคะ ตะไคร้หอม นี่มะยม กำลังสิเป็นหมาก นี่ ปลูกง่ายง่ายเลยจับมาเสียบไว้ติดเลยต้นนี้ นี่กระเจี๊ยบเขียวนะคะ บ้านนี้จะปลูกกระเจี๊ยบเขียวไปกิน เพราะว่ามันออกลูกตลอดเวลานะคะ กินได้ตลอดทั้งปี ก็เป็นต้นอันนี้ล่ะ กระเจี๊ยบเขียวนี่ล่ะ เพราะ นั่นไม่เขาก็ใส่ไม้ขึ้นมาอีก มันก็ขึ้นมาอีก นี่เขี้ยอันนี้มันขึ้นทำมัน มะละกอต้นนี้ก็ได้กินตลอดทั้งปีนะคะ ต้นเดียวก็กินบ่หมดพี่น้อง ต้นกล้วยก็ออกจะสวยๆ มุมเก่ามุมเดิมนะคะ สวยไหมคะ?